ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาสู่ช่องของ The Life Secret ความลับของชีวิต by Nicha นะคะ ก็วันนี้นะคะมาช้านิดนึงเป็นวันอาทิตย์ ก็พยายามที่จะมาไลฟ์ทุกวัน วันนี้นะคะก็จะมาพูดในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ความลับที่เราจะทำให้เรามีความสุขเนี่ย เนื่องจากว่าทำไมต้องมาพูดเรื่องความสัมพันธ์ เพราะว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวและเป็นเรื่องที่เรา มองข้ามในการรักษาความสัมพันธ์ดีๆกับคนรอบตัวเราใช่ไหมคะ ทีนี้เนื่องจากว่าปกติการใช้ชีวิตธรรมดานะคะ เราก็ไม่ค่อยจะมีความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวเท่าไหร่นะคะ ยิ่งแบบบ้านที่มีพี่น้องหรือว่าบ้านที่มีเอ่อมีสามีภรรยาหรือบ้านที่เป็นครอบครัวใหญ่ หรือแม้แต่บ้านที่เป็นเอ่ออยู่กันสองคนนะคะ ทีนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่ได้เรียนรู้แล้วก็หยิบมาพูดเพราะว่ามันเกิดขึ้นจริงนะตอนนี้ก็คือเวลาที่เราอะกลับมาเก็บตัวใช่ไหมคะกักตัว เอ่อโควิดอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะ ทีนี้เรื่องราวของในบ้านเรื่องราวของครอบครัวเรื่องราวของสังคมลิ้นกับฟันมันก็จะเกิดขึ้น ทีนี้โดยที่เราไม่รู้ตัวเราอะไปเข้าใจว่าความสัมพันธ์พี่น้องความสนิทชิดเชื้อ ระหว่างเรากับแม่ระหว่างเรากับพี่ระหว่างเรากับน้องแล้ว เนี่ยมันเหมือนมันเหมือนเดิมเหมือนเดิมตั้งแต่ คือถ้าเราโตมาด้วยกันอยู่ในบ้านเดียวกันใช่ไหมคะมันก็จะเหมือนเดิมมันก็จะไม่เปลี่ยนแปลงเราเนี่ยยังเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วอะค่ะมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เช่น คือบีอะยังเป็นโสดอยู่ใช่ไหมคะยังไม่ได้แต่งงานใช่ไหมคะแต่ว่าพี่น้องก็คือแต่งงานแล้วน้องสาวแต่งงานมีลูกแล้วเพราะฉะนั้นคำว่าครอบครัวนะคะของเราสำหรับคนโสดที่มีพี่น้องอยู่ในบ้านที่บ้านเป็นกงสีอย่างเงี้ยค่ะมีพี่น้องหลายๆคนใช่ไหมคะแล้วบีก็ไปทำงานต่างประเทศไม่ค่อยได้มีเวลาหรือว่าอยู่กรุงเทพไม่ค่อยมีเวลาได้กลับมาต่างจังหวัดเรียกว่าไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตกับต่างจังหวัดแต่สิ่งที่ได้เรียนรู้แล้วบีก็ไปอ่านหนังสือมาทำวิเคราะห์มาวิจัยมาสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะความเข้าใจในตนเองแล้วก็ความรู้สึกของตัวเองด้วย แล้วก็ได้ค้นพบว่าจริงๆอ่ะความสัมพันธ์ของคนเรามันแปรผันทางตรงกับความถี่ในการที่เราอ่ะติดต่อสื่อสารกัน นะคะแล้วไม่ว่าเราจะเป็นลูกรักหรือว่าไม่เป็นลูกรักเนี่ยความสัมพันธ์ความรักความรู้สึกของพ่อแม่หรือว่าความสนิทสนมพี่น้องหรือแม้แต่เพื่อนนะคะความสัมพันธ์พวกนี้ค่ะ มันจะเปลี่ยนแปลงไปตามอัตราความถี่ที่เราติดต่อสื่อสารกับคนคนนั้นเราโทรศัพท์ก็ไม่เหมือนให้เราเอาหน้าไปเจอเราอยู่บ้านเดียวกันก็ไม่เหมือนว่าเราเข้าไปพูดคุยใช่ไหมคะอันนี้มันเกิดขึ้นกับทุกๆครอบครัวและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะเรื่องราวต่างๆนิสัยของเรานะคะเราพี่น้องเราพ่อแม่เราเนี่ยเคยมีนิสัยที่เราคิดว่าเรารู้จักเขา นะคะแต่บางทีอาจจะไม่ใช่เพราะว่าแต่ละคนนะคะเมื่อสถานะเปลี่ยนไปเช่นมีครอบครัวนะคะคำว่าครอบครัวของเขาอะอาจจะไม่ได้หมายถึงเรานะคะ เพราะว่าความเป็นครอบครัวใหญ่ จากพ่อแม่เดียวกันใช่ไหมคะทีนี้ มันถูก มันถูกการแต่งงานการเปลี่ยนสถานะคือมีลูกมีสามีใหม่เนี่ย เพราะฉะนั้นคำว่าครอบครัวของคนที่แต่งงานแล้วนะคะคำว่าครอบครัวของเขาคือพ่อแม่ลูก แต่สำหรับคนที่ยังเป็นโสดนะคะ เป็นพี่เป็นน้องอยู่ในครอบครัวเนี่ยคำว่าครอบครัวของคุณคือใครคะ คือพ่อคือแม่แล้วก็พี่น้องของคุณใช่ไหมคะ ทีนี้พอความหมายมันต่างเนี่ยหลาย ๆ อย่างอ่ะมันจะมีปัญหาเวลาเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องเล็กน้อยเล็กๆน้อยๆลิ้นกับฟันนะคะ แต่ว่าเวลาเกิดขึ้นในบ้านนะมันเป็นเรื่องจริง คือการที่เรากักตัวใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาอยู่ด้วยกันหลาย ๆ วันเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยเราไม่เคยอยู่ที่นี่ เราไม่เคยอยู่กับร่วมร่วมกับพี่น้องหรือว่าอะไรก็แล้ว แต่ที่นี่พอกลับไปอยู่ร่วมกันด้วยนิสัยที่มันแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินความเป็นอยู่ การตื่นนอน การทำงาน การล้างจาน <laughs> การจอดรถ การกินกาแฟ คือทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ มันเป็นเรื่องจิปาถะ มันเป็นเรื่องของลิ้นกับฟัน ทีนี้ความที่พี่น้องเราเคยรักกันมาใช่ไหมคะ ก็อยากจะให้ทุกๆบ้าน เพราะว่าที่มาพูดเนี่ยคือทุกบ้านเป็น ได้ทำรีเสิร์ชมาแล้วนะคะ มากกว่า สิบ ครอบครัว คือมันจะมีการกระทบกระทั่งกันว่าพี่น้องวาจาคำพูดนะคะ แล้วมันเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาที่ว่าถ้าเราเปิดใจพูดนะคะ การแก้ปัญหาเนี่ยมันจะสามารถคลี่คลายได้ แต่มันใช้ไม่ได้กับครอบครัวนะคะ จริงๆแล้วอ่ะการพูดทุกอย่างตรงกับใจทุกอย่างที่ออกมาเนี่ย เพราะว่าครอบครัวนะคะ เป็นเรื่องที่ละเอียดละอเป็นเรื่องละเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เป็นเรื่องเซนซิทีฟมาก ที่คนนะคะ จะจะไม่กล้าพูดความจริงกันนะคะว่า เออเนี่ย ฉันอยากได้อย่างนี้ เธอผิดอย่างนั้น เธอวางแก้วตรงนี้ วางสเปรย์ตรงนั้น เออ เธอจอดรถตรงนี้มันเปื้อน หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะ มันเป็นจิปาถะหมดเลย ทีนี้พอพูดเนี่ย พูดความเป็นพี่น้องที่ไม่ได้โตด้วยกันมาใช่ไหมคะ โตด้วยกันแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน หรือว่าสถานะครอบครัวเปลี่ยนเนี่ย แล้วต้องมาเป็นสังคมที่เราต้องมาอยู่รวมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันก็จะทำให้เกิดความ เขาเรียกว่าไม่เข้าใจกันได้ หรือว่าเกิดลิ้นกับฟันกระทบกระทั่ง เพราะฉะนั้นคนที่ลำบากใจที่สุดนะคะ ก็คือคุณพ่อคุณแม่ คนที่เป็นผู้ใหญ่เพราะว่าไม่รู้จะเลือกข้างหรือผิดตรงไหน คือคนมันเข้ากันไม่ได้ เพราะว่า ทั้งที่เป็นพี่น้องกัน มันทะเลาะกัน ยิ่งพี่น้องนะคะ มันยิ่งไม่เกรงใจกันนะคะ เคยคิดไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในออฟฟิศ อยู่ในบริษัท มันยังมียศตำแหน่งที่จะแบบ เออ คุณไม่กล้าพูดอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่เหมือนว่าการทำงานการเมืองเหมือนกัน มันมีตำแหน่ง มันมีอำนาจการบังคับบัญชาค้ำคอใช่ไหมคะ แต่พอพี่น้องนะคะ ถ้าตอนเป็นเด็กเนี่ยน้องก็จะเชื่อพี่ แต่ถ้าคุณโตไล่ๆกันมา อายุไม่ห่างกันมากเนี่ย สัก สามสี่ ปีนะคะ รับรองทันกัน แล้วก็เถียงกัน <laughs> เคยเป็นเพื่อนเที่ยวด้วยกัน เคยเป็นเพื่อนเล่นกัน เคยไปช้อปปิ้งด้วยกัน แต่พอแต่งงานแล้วเท่านั้นแหละค่ะ มันเปลี่ยนความ ความที่ ความที่คนมีลูกมีครอบครัวใช่ไหมคะ มันจะเปลี่ยนไปเยอะมากเลย อันเนี้ย รู้สึกถึงครอบครัวตัวเองแล้วก็ครอบครัวคนอื่นด้วย ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เหตุมันเกิดจากอะไร อ๋อ เราเลยเข้าใจว่าก่อนหน้านี้เราไม่ได้รู้สึก เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยกันทุกวัน เรามีรูปแบบพฤติกรรมที่ไม่เหมือนกัน ยิ่งบีนะคะ มี มีพฤติกรรมการใช้ชีวิตไม่ค่อยปกติ คือตลาดหุ้นในต่างประเทศมันเปิด มันเปิดตอนกลางคืนใช่ไหมคะ เวลางานส่วนใหญ่นะคะ ตลาดคริปโตหรือว่าซื้อขายแลกเปลี่ยนนะ บีก็จะนอนดึก นอนดึกตื่นสาย ทีนี้ชาวบ้านนะคะ เขาก็คนต่างจังหวัดเนี่ยค่ะ เขาก็ตื่นเช้าทำอาหารไปตักบาตร หรือว่าทานข้าวรวมกันเยอะแยะอะไรเงี้ย แต่ แต่ด้วยความที่เราอ่ะอยู่ในกรุงเทพอยู่ต่างประเทศเราก็จะชอบทานคนเดียว ทานกาแฟอย่างเดียวไม่ค่อยทานข้าว ไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับคนในครอบครัว ทีนี้มันมีปัญหาที่ว่าเออความใกล้ชิดหรืออะไรเงี้ย ความคาดหวังของคนหรือว่าอะไรเล็กน้อยเล็กๆน้อยๆอะค่ะ มันทำให้เกิดการงอนและไม่เข้าใจกัน บางทีมันก็พอมีอีโก้ ทุกคนมีอีโก้ แล้วก็จะไม่กล้าพูดความจริงใช่ไหมคะ อันเนี้ยมันเป็นเรื่องสำหรับความลับในครอบครัว แล้วก็เรื่องสบายๆวันอาทิตย์แต่มีผลทางใจ มีผลต่อความสุขโดยโดยตรง แล้วก็ไม่สามารถพูดตรงๆได้ด้วย คุณผิดอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าเป็นลูกน้องนะคะ คนที่เป็นหัวหน้าคนมานานเนี่ยจะเคยชินกับการสอนคนใช่ไหมคะ ลองไปสอนคนที่บ้านนี่ค่ะ <laughs> คนละเรื่องนะคะ <laughs> อันเนี้ยทำวิจัยมาแล้ว ทำรีเสิร์ชมาแล้ว พี่ก็ว่าน้อง เพราะคิดว่าตัวเองเป็นพี่ น้องก็น้อยใจพี่ พี่ก็น้อยใจน้อง ทีนี้มันไม่ มันไม่เกิดการคุยกันนะคะ นี่ก็เลยไปรู้ความลับมาของชาว ของชาวตุรกี ชาวตุรกีนะคะ <laughs> เรื่องหนึ่งก็คือว่าสมมติว่าประเทศไทยนะคะ หรือคนในครอบครัวเราเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าสังเกตไหมคะ ถ้าเกิดไม่มีศัตรูเข้ามา ถ้าอยู่กันเองเนี่ย เราก็จะกัดกันเองข้างใน อันนี้พูดถึงครอบครัวตัวเองและพี่น้องตัวเองก็เป็นนะคะ คือมันลิ้นกับฟัน มันไม่ได้ทะเลาะกัน มันเป็นเรื่องราว ตลกน่ารัก แต่แอบเสียดแทงใจ <laughs> ที่เอามาพูด แต่ว่ามันมีกับครอบครัว เพราะฉะนั้นน่ะ ผู้ที่เคยเป็นหัวหน้าคนหรือว่าทำงานหรือว่ามีบทบาทหน้าที่การงานมีหัวโขนใหญ่ๆนะคะ ที่จะมาพูดความลับในการใช้ชีวิตเนี่ย เมื่อคุณกลับไปบ้าน ไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยานะคะ เป็นคุณลูกคุณพี่คุณน้อง คุณต้องถอดหัวโขนหมดเลยนะคะ แล้วคุณก็ต้องเป็นพี่เป็นน้องเอาหัวใจออกมา เอาความรู้สึกที่แท้จริงนะคะ แล้วก็คุยกันค่อยๆพูด เพราะว่าทุกคนอ่ะมีอีโก้ไม่กล้าพูด แต่ถ้าเรื่องไหนที่พูดได้แล้วแก้ปัญหาไปมันก็ต้องพูด แต่ว่าคุณต้องยอมรับได้ว่าสิ่งที่คุณพูดออกมานะคะ มันจะทำลายใจและมันจะไม่ได้กลับคืนมา ไอ้ความรักความดีงามของพี่น้องที่เคยมีแบบเดิมนะคะ มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันจะเป็นรอยแผลรอยกรีดในในใจ เหมือนแก้วที่มันร้าวมันจะกลับมายาก เวลาเท่านั้นค่ะที่จะเป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่จะมาพูดวันนี้นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันอยู่ขึ้นอยู่กับความอดทนเหมือนกัน ถ้าเราคือจะบอกว่าไงอะคลิปก่อนหน้านี้ก็จะมาบอกว่าเฮ้ยให้ตามใจตัวเองซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเองใช่ไหมคะทีนี้วันนี้จะมาบอกว่าดูคนดูสถานที่ดูเวลาดูจังหวะด้วยครอบครัวเนี่ยค่ะเรื่องของครอบครัวมันละเอียดอ่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะพูดหรือไม่พูดอะไร ดูสถานที่ดูเวลาแล้วก็เรื่องที่เหมาะสมด้วย เพราะว่าถ้าเราพลั้งผิดพลาดไปเนี่ยมันจะไม่ได้กลับมา อันนี้เป็นงานรีเสิร์ชนะคะ เป็น หนังสือหรือว่างานวิจัยเกี่ยวกับศึกษาเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัว ซึ่งเบียเคยเป็น แต่ว่าตอนนี้ไม่เป็น เพราะว่าวิธีแก้ปัญหาคือไม่พูดในสิ่งที่ทำลายใจ ก็ไม่พูดเลือกที่จะทำ เราก็หลบ พยายามไม่ปะทะ หรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ กลับมาจากต่างประเทศตอนช่วงแรกๆอะค่ะ เป็น ช่วงที่มากักตัวนะคะ ที่บ้านก็เป็น ทีนี้บ้านอื่นเขาก็เป็นกันนะคะ มีทั้งเรื่องค่าใช้จ่าย มีทั้งเรื่องความรับผิดชอบ ถูบ้านซักผ้า ถ้ามีคนทำให้ก็แล้วไป คือหลายๆอย่างอะค่ะ พอมันมีโควิดเข้ามา เรื่องของรายได้ เรื่องอะไรเข้ามานะคะ อันนี้ไม่ได้พูดถึงครอบครัวตัวเองนะคะ ยกตัวอย่างหลายๆคนที่ ที่เขามีปัญหาแล้วก็มาเล่าให้ฟัง ว่าเวลาเราอยู่ในครอบครัว ให้เอาความสัมพันธ์ของครอบครัวเป็นหลัก เพราะว่าคนที่รักเรามากที่สุดก็คือคนในครอบครัวเราเองนะคะ ไม่ใช่คนอื่น เพื่อนฝูงอะไรก็แล้วแต่ที่บอกว่าดีอาจจะดีแต่ปาก ลับหลังเราอาจจะไปเป็นอย่างอื่นก็ได้ เพื่อนที่ดีก็มีก็เลือกที่ดีต่อหน้าเราก็ดี นะคะ แต่ว่าคนที่ไม่เคยทิ้งเรา คนที่ยาม ที่เรามีภัยอะไรเข้ามาแล้วเราเจ็บป่วยส่งโรงพยาบาล คนที่ไม่เคยทิ้งแม้ธุรกิจเราจะล่ม คนที่ไม่เคยทิ้งแม้คุณจะต้องเลิกลากับแฟนอย่าขาด ใครคะ ครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะวันนี้ก็จะเกิดมาพูดถึงเรื่องการให้ความสำคัญในครอบครัว มันก็มีครอบครัว เอ่อ คนที่รู้จักคนหนึ่งนะคะ ซึ่ง บีเป็นค่ะ มีเป็นตอนสมัยที่แบบ โอ้โห ตอนนั้นไฟแรงมาก ทำงานไปต่างประเทศ ไม่ค่อยได้กลับบ้านเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้กลับมา คือเกิดในต่างจังหวัดนะคะ แต่ว่าไปโตกรุงเทพ แล้วก็มีชีวิตในต่างประเทศ ทีนี้ว่าความสัมพันธ์ในหลายๆปีที่เราไม่ได้กลับมาเนี่ย มันทำให้เกิด ระยะห่าง ความถี่ จากคนที่เราเคยอาจจะเป็นลูกรักของแม่ เราอาจจะไม่ได้เป็นแล้ว เมื่อเรากลับมาแต่เรายังยอมรับความจริงไม่ได้ อย่างเงี้ยก็มีนะคะ หลายๆคนพี่คนโตน้องคนกลาง น้องคนเล็ก ความรู้สึกของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะเราไม่สามารถเข้าใจในมุมมองที่เขามองได้เลย นะคะ อย่าง อย่างบีเป็นพี่คนโตใช่ไหมคะ บีก็จะคิดแบบพี่คนโต น้องคนกลางเขาก็จะคิดอีกแบบหนึ่ง น้องคนเล็กเขาก็จะคิดอีกแบบหนึ่ง หลายๆครอบครัวนะคะ ปัญหาครอบครัวมันเกิดจากตรงนี้และสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ทำไมให้ความสำคัญ เพราะว่า เมื่อมีเหตุการณ์มีภัยเข้ามาไวรัสโควิดเข้ามานะคะ เราต้องรักกันแล้วก็รักคนในครอบครัวเราให้มากที่สุด เป็นอันดับแรกเลยให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก เพราะว่าเราอ่ะต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วก็ดูแลครอบครัว แต่ว่าเรื่องการเงินมันก็สำคัญแต่เรื่องความสัมพันธ์เรื่องของใจมันสำคัญกว่าครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากและหลายคนเลือกที่จะไม่กลับบ้านและหลายคนเลือกที่จะไม่กลับไปอยู่กับพ่อแม่นะคะ เชื่อว่าใน Facebook เนี่ยมีหลายคนนะคะ อย่างอย่างตัว ตัวเองนะคะ ครอบครัวเป็นครอบครัวกงสีมาก่อนนะคะ ก็ การที่มาอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยมาต่างจังหวัดมากักตัวที่เนี่ยเลือกมากักตัวที่เนี่ย มันก็ คือจริงๆอยากใช้รูปแบบชีวิตที่ว่า เอ้ย เราเคยโตเกิดที่นี่แล้วแล้วเราจะรู้สึกยังไงใช่ไหมคะ แต่พอกลับมามันก็ไม่เป็นเหมือนเดิมนะคะ ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิม เราก็ต้องต่างก็ต่างคนต่างก็ต้องปรับตัว ต่างคนต่างก็ต้องถอยคนละก้าว ถ้าพูดแล้วไม่เข้าใจก็พยายามอย่าปะทะนะคะ แล้วก็พยายามเก็บความรู้สึก เพราะว่าให้นึกไว้ว่าไม่มีใครรักเราเท่าครอบครัวเรา อันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบว่าคุณป้าข้างบ้านก็เหมือนกัน <laughs> ลูกสาวเขาก็ไม่กลับมา เขาก็เหงามาก แล้วช่วงโควิดก็มาไม่ได้ใช่ไหมคะ ทีนี้มันคิดแตกต่างมุมมอง แม่ก็จะคิดแบบแม่ แม่ที่เหงาถูกทิ้งให้อยู่ที่บ้าน ก็จะรอคอยลูกสาว แล้วเวลาลูกของคนอื่นกลับมากันนะคะ เขาก็จะเหงา แล้วก็เออทำไมลูกคนนั้นกลับมา คนนี้กลับมา แต่ลูกตัวเองไม่มา ลูกตัวเองโทรมาเฉยๆ ความรู้สึกมันไม่เหมือนกัน ทีนี้ก็อยากจะให้คนทุกคนนะคะ ที่มีพ่อแม่ญาติพี่น้องอยู่ต่างจังหวัด แล้วคุณไม่ได้กลับมาเนี่ย การโทรศัพท์อย่างเดียว แต่ไม่ไม่ได้มาใช้ชีวิต ให้เห็นหน้าก็ยังดีนะคะ มันเป็นเรื่องความรู้สึก มันเป็นเรื่องของความอบอุ่นใจ เป็นความรู้สึกมั่นคงในการอยู่รวมกลุ่มก้อนกันเป็นครอบครัว จะพูดกันไม่พูดกัน แต่ขอให้อยู่ขอให้เห็นว่าปลอดภัย บางทีนะคะ คนเราอ่ะ ความรักคนไทยเนี่ยจะไม่แสดงออก จะไม่พูดออกมา เพราะฉะนั้นจริงๆ แม้ว่าทุกครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะรักจะเกลียดจะชอบกันยังไงเนี่ย แต่ไม่มีใครอยากให้พี่น้องตัวเองตายหรอกนะคะ ไม่มีใครอยากให้พี่น้องตัวเองติดโควิด หรือว่าป่วย หรือว่าประสบอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะทะเลาะกัน แต่ก็ยังรักพี่น้องมากกว่าคนอื่นอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นให้ความสำคัญกับครอบครัว กลับมาใส่ใจครอบครัว กลับมามองคนข้างหลังนะคะ ยังไม่ใช่จะมองแต่คนตรงหน้า ผู้ชายเนี่ยแต่งงานออกไปก็ให้ความสำคัญกับเมียกับลูกมากกว่าแม่นะคะ แต่จริงๆแล้วในสถานการณ์โควิดเนี่ย แม่นะคะ อายุ คือหนูอ่ะจะให้ความสำคัญกับแม่มากกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าโสดก็ได้ แต่ก็เคยมีแฟนนะคะ แต่คิดว่าคนที่รักแม่ มากเท่าไหร่ มันก็จะทำให้เขาอะรักครอบครัว รักสามีภรรยาและลูกเขามากเท่านั้น ถ้าคนที่ไม่รักแม่แต่รักเมีย อันนี้หลงไหมคะ ความกตัญญูมันก็ต้องมีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะ วันนี้ก็มาพูดถึงครอบครัวของคนต่างจังหวัดที่เขารอคอยลูกที่ให้เขากลับมาดูแล เพราะว่าตอนนี้มันมีความเสี่ยง มันเป็นเรื่องของความรู้สึกทางใจ มันเป็นเรื่องของความอบอุ่น อยากจะให้ทุกคนให้ความสำคัญกับตรงนี้นะคะ พ่อแม่เราอาจจะบ่นบ้างว่าบ้างอะไรก็แล้ว แต่ก็ให้ยังได้เห็นให้อยู่ด้วยกันให้รู้ว่าเออชีวิตสุดท้ายเนี่ย เคยมีคำถามนะคะว่าถ้าคุณต้องตายวันนี้คุณจะเลือกทำอะไร แต่โควิดบอกว่า มันอาจจะเกิดขึ้นได้ทั้ง กับทุกคนแล้วถ้าเกิดว่าคุณจะต้องติดโควิดหรือพ่อแม่คุณต้องติดโควิดโดยที่คุณไม่รู้คุณจะเลือกทำอะไรคะ ถ้าเป็นลูกก็ควรจะกตัญญูเลือกไปอยู่กับพ่อแม่ถูกไหมคะไม่ใช่โทรมาบอกว่าห้ามออกไปไหนแล้วหากินกันเองพ่อแม่ก็แก่เฒ่า เจ็ดสิบแปดสิบ ปีแล้ว ก็ที่พูดเนี่ยนะคะก็เผื่อว่าจะกระตุ้นบางคนที่ไม่ได้ดูแลครอบครัวพ่อแม่ของตัวเองนะคะสำหรับคนที่ดูแลพ่อแม่ของตัวเองก็ใส่ใจความรู้สึกของพี่น้องความสัมพันธ์รักกันโดยไม่ต้องบอก เถียงกันลิ้นกับฟัน พี่น้องให้อภัยกันได้อยู่แล้วเพราะว่าอะไรคะมันเป็นสายเลือดเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะกลับมาให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความรักกับคนในครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ความสำคัญของคนที่มาอันดับแรกถ้าเราเป็นลูกนะคะพ่อแม่ครูคนแรกของเราคือพ่อแม่ พี่น้องคือคนที่ร่วมสายเลือด สามีภรรยาคือคนอื่นนะคะลูกคือคนร่วมสายเลือด มันมีนิทานเรื่องนึงนะคะเคยสอนว่า น้องสาวเนี่ยค่ะ เอาเรื่องน้องสาวมาพูดเลยก็ได้ตอนที่เขาคลอดลูกมานะคะเขาประคบประโคประหงมแบบแม่ก็แม่ก็ป่วยใช่ไหมคะลูกน้องสาวก็เออคลอดลูกมาใหม่แล้วทีนี้ก็เขาก็แบบว่าทำอาหารให้ลูกเขาอะดูแลแบบโอ้โห วี ไอ พี อะค่ะลงมาทำเองต้องต้มผักต้องอย่างนั้นตรงนี้แต่แม่ตัวเองโจ๊กต้มให้ลูกได้ไม่ต้มให้แม่อย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบว่าการให้ความสำคัญไหมคะ สำหรับ หนังสือนะคะอันนี้มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟนะคะที่มาพูดนะ คือคนเนี่ย การจัดลำดับความสำคัญของชีวิตการให้ความสำคัญไม่ใช่ลูกก็ไม่รักแต่แม่ก็ต้องดูแลเพราะพ่อแม่เลี้ยงดูเรามาก็แก่เฒ่า ใช่ไหมคะ ลูกเราก็ต้องเลี้ยงไปลูกอ่ะเราทำให้เขาเติบโตเราค่อยๆให้ค่อยๆให้แต่พ่อแม่คือวัยชราที่ร่วงโรย ลูกจะมาเลี้ยงเราได้ในอนาคตแต่พ่อแม่เลี้ยงเรามาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย อันเนี้ยคิดว่าคงจะได้คิดบ้างนะคะสำหรับคนที่ไม่ดูแลพ่อแม่แล้วก็เอาความสุขใส่ตัวใส่ตัวเองแล้วก็ไม่กลับมามองข้างหลังว่ามีคนที่รักคุณรอคอยการกลับมาของคุณให้คุณมาดูแลอยู่การโทรศัพท์อย่างเดียวมันไม่พอนะคะ อาจจะดูซีเรียสจริงจังหัวเราะนิดนึงแต่ว่าพอพูดไปแล้วมันลึกมันเซนซิทีฟมันก็อยากร้องไห้คือ ก็เห็นหลายๆคนนะคะอยู่ต่างจังหวัดก็ไป เห็นคนที่มีความเหงาเห็นคนที่ลูกเขาไม่ได้ดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกเขาไม่ได้ใส่ใจ บางทีลูกเขาก็ไปเที่ยวไม่ได้ใส่ใจว่าแม่กินอยู่ยังไงทั้งๆที่แม่เขาเดินไม่ไหวเหงามาก ไม่มีลูกคนอื่นมาเลยบ้านหลังใหญ่โตนะคะญาติพี่น้องเนี่ย หลายๆคนลูกไม่กลับมาไปไปมาๆเลือกที่จะมีชีวิตอยู่กรุงเทพมากกว่าที่จะกลับมาดูแลแม่ตัวเองอันนี้มันเป็นโอกาสสุดท้ายของคุณแล้วนะคะเมื่อโควิดมันมาเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าอยากทำตัวเป็นลูกที่ดีไม่อกตัญญูก็ควรจะกลับมาดูแลบ้านแม่แล้วก็ครอบครัวของตัวเองนะคะ ก็วันนี้ลาไปก่อนวันอาทิตย์เป็นเรื่องเซนซิทีฟจากยิ้มยิ้มมาเนี่ยกลายเป็นเศร้าเลยเพราะว่าคนข้างบ้านก็เป็นนะคะเขาเหงามากเลยเขาก็มาเรียกเขาทำตื่นมาไม่รู้จะทำอะไรลูกไม่มาหา ทำกับข้าวอะไรเงี้ยค่ะ ก็เรียกเอามาให้อะไรเงี้ย เราก็ไปทานเป็นเพื่อน ก็คืออันนี้มันเป็นความรู้สึกของสังคมนะคะ ที่กำลังเข้าสู่สังคมวัยชราไอ้ความรู้สึกพวกนี้เราควรจะต้องมารณรงค์ยังไงคะให้คนเราอะกลับมาสำนึกบุญคุณพ่อแม่แล้วก็รักบ้านเกิดรักพี่น้องตัวเองไหมคะ ก็สังคมมันเปลี่ยนไปโควิดมันจะทำให้คุณเรียนรู้เอง ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ถ้าใครคนหนึ่งได้เสียพ่อแม่ของตัวเองไปในช่วงของโควิด แล้วคุณไม่ได้ดูแลวันนั้นนะคะคุณจะรู้สึกว่านรกก็มันอยู่ในใจ ความรู้สึกผิดที่คุณไม่ได้ดูแลทำหน้าที่ลูกที่ดี มันจะติดตัวคุณไปจนตายนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ หวังว่าความลับในการใช้ชีวิตวันนี้นะคะ คงจะทำให้ท่านเออสะกิดต่อมสามัญสำนึกของคนบางคนได้ว่าให้กลับไปดูแล แล้วก็ทำตัวให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ หลายๆคนอันนี้ไม่ได้พูด อันนี้พูดในเผื่อช่อง YouTube นะคะ ไม่ใช่ช่องของ Facebook นะคะว่าไม่ได้ว่าใครเฉพาะเจาะจงนะคะ แต่อยากให้กลับมาคิดย้อนคิด rethinking think again analyze again คิดอีกคิดอีกครั้ง คิดให้รอบคอบ คิดว่าเราทำถูกไหม เราทิ้งใครไว้ข้างหลังหรือเปล่า เมื่อสถานการณ์มันมา อันนี้มันเป็น philosophy ของชาวตุรกีนะคะว่า เมื่อภัยเข้ามาคนในครอบครัวต้องรักกัน คนคนในครอบครัวต้องสามัคคีกันก่อนถึงจะพาคนในครอบครัวไปรอดไปด้วยกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนหวังว่าสิ่งที่ให้ความคิดแล้วก็ให้แง่คิดต่างๆ ความลับตรงนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่บางคนบางคนอาจจะมองไม่เห็นแต่มันเกิดขึ้นกับประสบการณ์ของคนหลายๆคน แล้วมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากนะคะ เราเกิดเมืองพุทธเราก็ต้องทำหน้าที่เป็นคนที่ดีนะคะ การตักพระตักบาตร ที่บ้านเนี่ยยังไม่เท่ากับทำอาหารแล้วก็ดูแลพ่อแม่ที่บ้านนะคะ บุญที่ได้รับก็วันนี้ลาไปก่อนค่ะกับ The Life Secret นะคะ สวัสดีค่ะ